พี่อยากมีลูกกับเอง
ชวนตั้มหนึ่ง
พี่จะปรุงเรือนหลังใหญ่ๆไว้ให้ลูก
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมกำนันรวยจะได้ออกแล้ว
ไม่ได้ตื่นมากแต่ก็อยากเห็นผลงานตัวเองนะครับ ในละครเรื่องแรก
กี่ take กี่ take เถอะ
เราอาศัยอยู่เรือนคนอื่นมันก็
ซีนต่อไปใช่ไหมคะ
วันแรกเลยครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีนแรกที่เล่น ตอนซีนแรกที่เล่นเนี่ย
วันแรก
มันเป็นวันแรก
ที่เป็นดาราท่านหนึ่ง
ใช่ไหม
หาที่ดินมาปรุงเรือนให้
อุ้ยอุ้ยอันนี้ขวัญอุสามณีปะคะ
ขวัญผวาค่ะ
จะซื้อควายไว้ทำนา
อุ้ยจับหน้าจอมากไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ต้องไม่จับหน้าจอมากใช่ไหมคะ
ตำน้ำพริกให้พี่กินเลี้ยงลูกก็พอ
กำนันรวยตื่นเต้นเลยจะได้ออกทีวีครั้งแรก
โอ้ยมัน
มาแล้วซีนต่อไปมาแล้วกำนันรวย ติดตามด้วยนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะแม่นาคพระโขนงช่องเก้านะคะ มาแล้วอ๋อเริ่มซีนนี้ก่อนมาแล้ว โอ้ยมาแล้ว
ปวดตัวก็คือขี้เมาแล้วหนึ่ง เปรี้ยวปากหนึ่ง
มีอะไรที่กินมันคึกคักคึกคักไหมวะอีทุย
แม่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 พ่อกำนันเป็นไม้แต่อยากคึกคักมันก็แปลกอยู่นะ นี่ก็ตามนี้เลยจ้าหมากระทืบโรง โด่งไม่รู้ล้มก็กำลังช้างสาร สาวน้อยตกเตียงภาพฤาษีลืมไพ
เออ
เท่ากระโดดกำแพง
พ่อก็ถามไปอย่างนั้นแหละแป้งร่ำ
พ่อกำนันจ๋าสาวร้อยผัวซื้อให้ผู้หญิงกินรับรองไม่พลาด
นี่หัวเราะเหมือนม้าเลยนะ เอาล่ะ
ตัวแป้งร่ำ
เมียนแม่ไอ้แป้งล่ำตกหลุมรักหนุ่ม เอ อี ซี เปิดตลาดไง
พอพอเป็นสาวเป็นนางไปยิ้มตอบมันได้ยังไงน่าเกลียด
ก็พี่จุนเขายิ้มให้ฉันก่อนนี่พ่อ
เล่นเหมือนนะพี่เดย์อะ
พ่อฉันอะเป็นถึงกำนันฉันก็ต้องเป็นมิตรกับทุกคน พ่อสอนฉันเองไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อ้าวไม่ต้องมาย้อนข้าเลย ไปเป็นนู้น
อืม
ไป
โอ้ยเล่นดีมากทุกคนตบมือค่ะ โอ้ โอ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหนดูทองทองที่ใส่ในเรื่องกับทอง ทองที่ใช้จริงเส้น
ในเรื่องมันทองปลอมเออ
ทองจริงเส้นเดียวกันไหมคะโอ้ยเส้นเดียวกัน
อีปิกมาแล้วอีปิกมาแล้ว อีนี่ร้าย
โอ้ยตายโอเคค่ะ
อ้าว ไอ้มากหายหัวไปนานเลยนะมึง
โอ้ยพี่เดย์ต่อเลยนี่
สามซีนต่อเลย
โอ้ยกำนันรวยต่อเลย
แล้วนั่นใครวะ แล้วนี่ใครวะ
อีนาคเมียฉันจ้ะ นาคจ้ะ นี่กำนันรวย คนใหญ่คนโตแห่งบางพระโขนงจ้ะ
เออ
สวัสดีจ้ะ
โอ้ย acting ดีเลิศ
เรียกกูซะใหญ่โตเลย มีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่วะ หวังว่ามึงคงไม่ใช่คนที่โปลิสตามตัวหรอกนะ
โปลิส โปลิสตามตัวใครหรือลุงกำนัน
ก็เขาว่าเห็นมีคนฉุดลูกสาวเศรษฐีผักไห่มาที่บางพระโขนง เห็นว่ามีสินบนนำจับด้วยนะ เอาเงินเข้า
จบแล้วเหรอ
มาก
โอ้ยจบแล้ว มันไม่จบไวอย่างเงี้ย
มึงกลับไปกลับไป
สนุกมาก
สนุกไหมครับสนุกไหม
เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะไปตลาดไม่ได้ ถ้ามึงไปเหมือนมึงเพียงจะตายนะเว้ย พวกไอ้มั่นน่ะ มันพาพวกมาตามเอง
ใช่ออนแน่
ตายวันนี้
โอ้ยนี่เข่า
ไรทีวีเสีย
บ้า
ลอย
มีสองมือสองตีนเท่ากับมัน เอ้าจะกลัวอะไรวะ
โอ้ยโอเคเลย อ่าพูดอะไรกับลูกเพจหน่อยแล้วอันนี้อัดลง YouTube
ก็ติดตามได้ครับ เป็นไงครับ เล่นดีไม่ดีวิจารณ์กันได้นะครับผม แล้วก็อยากให้ติดตามกัน ตลอดตลอดไปทุก ๆ ตอนเลยครับผม
โอ้ยแต่แต่เวลาน้อยไปอย่างที่คนทุกคนบอก
<laughs> นี่มีชื่อทอฝันด้วยเออ
ไหน
ทอฝันเอ็นตบุตรหรือบันเย็น
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
นะมีทอฝันเอ็มตะบุตรด้วยฝากติดตามและชมย้อนหลังได้ที่ ไลน์ ที วี เท่านั้นนะคะโหลดแอปมาเลยค่ะ ไลน์ ที วี ชมย้อนหลังตอนย้อนหลังตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามได้นะคะโอเคค่ะ
ครับผม